ส่งกำลังใจอรอนงค์นางสาวไทยรุ่นใหญ่ตรวจพบต่อมไทมัสโต เตรียมผ่าตัด เชื่อว่าหลายคนคงจำได้จากกรณีข่าวประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์สำหรับข่าวการเลิกราของอรอนงค์ปัญญาวงศ์อดีตนางสาวไทยคนที่ 30 ของประเทศไทย ประจำปี 2535 กับอดีตสามีชินวุฒิอาวกุล ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจ เมื่ออรอนงค์นักแสดงสาว นางสาวไทยรุ่นใหญ่ตรวจพบต่อมไทมัสโต เตรียมผ่าตัดตุลาคมนี้ โดยเธอนั้นได้เล่าถึงอาการป่วยครั้งนี้ว่า ตอนไปหาหมอเริ่มจากมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกหายใจไม่ทั่วท้อง พอไปหาหมอก็ได้ตรวจคลื่นหัวใจเอ็กซเรย์ CT สแกนแล้วก็เจอก้อนเนื้อที่ต่อมไทมัส ซึ่งอยู่ระหว่างปอดกับหัวใจ ปรากฏว่าต่อมไทมัสโตผิดปกติ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 4 เซนติเมตร และเอาเลือดไปตรวจด้วยแต่ไม่มีค่ามะเร็ง ต่อมไทมัสคือต่อมที่ร่างกายทุกคนต้องมี ต่อมนี้จะทำงานเมื่อเราเป็นเด็ก เพราะจะเป็นต่อมที่สร้างเม็ดเลือดขาวและสร้างความเจริญเติบโต พออายุเยอะก็จะเป็นต่อมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ยังอยู่ในร่างกายเรา ซึ่งจะพบ1 ใน 100ที่โตขึ้นผิดปกติ คุณหมอเลยแนะนำให้ผ่าตัดก็จะทำการผ่าตัดวันที่ 6 ตุลาคมนี้ ซึ่งครั้งนี้เป็นการป่วยอีกโรคหนึ่งแล้วเจออีกโรคหนึ่ง ตอนนี้ก็กายภาพอาการที่เจ็บหัวไหล่ไปก่อน เพราะเกิดจากการที่ทำงานหนักและสะสมมา